สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตอรดีแบนแอนอรดีนะครับ ช่วงนี้ซอแอนไป on tour นะครับที่ภาคใต้ภาคใต้ในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ อยู่ที่จังหวัดชุมพรก่อนที่วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็จะไปสมุย แล้วก็ไปภูเก็ต รอบนี้บอสบอยก็เดินทางไปด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศนะครับ บางช่วงบางตอนที่ชุมพรเมื่อคืนนะครับ
ผิดหวังแต่ชอบผิดมองเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความหักต้องหักให้เป็นเจ้าเลือกยากพิเศษเลือกเสือใจเขาเจ้าลองจำมา กลับมาหัก เจ้าของ หอมนะ คนไปท่าก็ต้องมนเด้อคนไปท่าก็ต้องมนเด้อพี่คือกันไปอีกแล้วก็มาก็มาคือจังมาคือจัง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  ไปมาก็มีกันน้องพี่ไปมาก็มีกันน้องพี่สองคนสองคนกันสองไอ้คนนั้นคือแต่ข้างเป็นยังยังไม่ได้ไหน สองไอ้ คนมันไม่ละมาที่ออก ออกจอละออกที่ จับใจได้หาวแค่พี่ จับใจได้หาวแค่พี่จะแม่นอายสีมานี่แค่นอ สองเอ้ยน้องอย่าวนเสียเจ้า อยากได้แอวขาวมาเป็นเจ้าของแค่นอ เอาคนสีมาเป็นเคยพอ โอเย เวลานา น้อยวันแอนเป็นสาวสวรรค์ สารวันตาคมสง่าสมเทนอ และว่าชีวิตผู้สาวจนจน มีอ้ายสนใจ สู้กับเรื่องใด ยามแพ้อายให้กำลังใจเสมอ โชคดีที่มีอ้ายอยู่ ปลอบใจทุกเรื่องที่เจอ ยิ้มให้เสมอยามน้องท้อใจ คนที่พันล้านแต่อายยังตามหาน้องจนเจอ เชื่อใจหลายเด้อหากหลายแล้วเจอใครทำอายหวั่นไหว ให้อายนั่งคิดฮอดน้อง ประคองทั้งดวงใจ กอดหักเอาไว้ ให้แน่นแน่น ขอบคุณที่จับมือไว้ ทุกช่วงเวลาของชีวิตผู้เลยเลือกคนบ่ผิดสำหรับหัวใจ โอ้ ยังเป็นอายที่น้องหักหลายมือนี้คือลองได้ ก็ยังเป็นคนนี้ ที่จับมือไว้ แน่น ยามเคียงข้างบ่อยากมีอย่างมีอายเป็นแฟนฟ้าคนปั่นแต่งสายแน่นผูกแกงเด็กจะพอกัน นี่โปรดอย่าทิ่มปาก มีน้ำตา สิตั้งใจหาตอบแทนหัวใจ ของอ้ายคนนี้ ผู้ชายแสนดีที่นึกในใจ ยกให้อ้ายเลยบอกเคยออกนอกเส้นใจ ให้อ้ายไว้ใจได้เลยผู้หญิงเฉยเฉยคนนี้หาจริง ขอบคุณที่จับมือไว้ ทุกช่วงเวลาของชีวิตผู้เลยเลือกคนบ่ผิดสำหรับหัวใจ โอ้ ยังเป็น ที่น้องหักหลาย ก็ยังเป็นคนนี้ ที่จับมือไว้ ยามที่ ข้างบ่อยากเยี่ยงเมีย เป็นแฟน ฟ้าคนปั่นแต่งสายแน่นผูกแกนเด็กจะพอกัน ได้โปรดอย่าทิ้งฟ้ากันปีน้ำตา ฟ้าคนปั่นแต่งสายแน่นผูกแกนเด็กจะพอกัน ได้โปรดอย่าทิ้งฟ้ากันไปใส่ เลย โอ้ยมาโผดแต่ดอ
โดนตัวไหนมาวะเนี่ย
ไหนวันนี้มีคนอกหักมาเที่ยวงานไหมคะ มา ดอกไม้ที่เบิดกลิ่นก็ไร้
และนี่คืองานบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่หยิบมาฝากแฟนคลับ นะครับช่องไทยสารคามพาเพลินกับงานคอนเสิร์ตอรดีแบนด์แอนอรดีออนทัวร์นะครับงานแรกที่จังหวัดชุมพรก็แฟนคลับนะครับก็ไปติดตามให้กำลังใจกันเยอะมากนะครับสำหรับที่ชุมพรส่วนค่ำคืนนี้นะครับก็จะเดินทางไปที่สมุยสำหรับใครแฟนคลับที่อยู่ฝั่ง สมุยนะครับก็อย่าลืมไปให้กำลังใจ อรดีแบนด์กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่คืออีกหนึ่งบรรยากาศที่หยิบมาอัปเดตนะครับ